สบายดีพี่น้องยามมื้อเช้าเด้อ สาวอ้นเพิ่นสิทำกับข้าว ผัดเนื้อหมู ใส่ผักกะหล่ำใส่ถั่วสู่แม่กินเด้อพี่น้องเด้อ ปิ้งขาไก่ให้ตาเมฆให้นางลุงกิน ไปโรงเรียน เตรียมไปโรงเรียน
แม่ซีดนะลูก
มา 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 เอา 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 เอา
ไม่ค่อยไหนอ่ะ
เอาลูกอ่ะ กับกิ๊บ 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 โอ้ย บ่กินนะพี่น้อง บ่กิน นะ สบายดีพี่น้อง ข้าวนำแม่หมอนเด้อ มาเด้อ มาเด้อ ผัดผักใส่เนื้อหมู กินข้าวเจ้า กินข้าว กินสำนี่ก็อ้วนนะ มันจะอ้วน แม่หมอนรู้สึกว่าน้ำหนักขึ้นอีกได้เดือนนี้นะ ขึ้นขึ้นลงลง ขึ้นลงลง น้ำหนัก ขึ้นอีกแล้ว รู้สึกขึ้นอีกแล้วน้ำหนักก็
แนมซื่อๆก็อ้วน คนมันสิอ้วน
กินจุกกินจิบ กินน้อยก็อ้วนเนาะ มันก็อ้วนเช่นได้
มันบ่คือตอนยังสาว
เฮามันคือว่าแหละ แก่โตถ่ายเลือดถ่ายยาในลูกหลายคน อ้วนตอนเฒ่า อีหยังฮะ ป้อนข้าวก็บ่กิน อยากไปใส่
อยากถือพามึง
อยากไปใส่ อยากกินน้ำ มีบ่น้ำ ป้อนข้าวเนื้อไก่ก็บ่กิน ป้อนข้าวแม็กกี้ก็บ่กิน ข้าวเจ้าก็บ่กิน กินหยังนะ กินแน่แล้วบ่มื้อเช้านะ ป้อนนะ
บ่นะ มันสิยังได้กินอีหยังบ่
บ่ทันได้กินซ้ำแม่นบ่ กินขนม กินขนมเปื้อนหมดแก้มฮะ มึงมาหมดฮะ
เอาลูกอ่ะ
7 โมง 15
ลูกเอ้ย ได้ยินบ่เอิ้นนะ
จะสิกินนี่บ่ แม่ให้ ฮะ
ไปหามาดูกระแจรถอยู่ในห้องน่ะ แม่เอาไว้ใส่ ไปหามาดู
เอา เอาลูกเอา เฮ้อ ไปบ่า ไปบ่า เฮ้อ ยืนให้ไปเฮ้อ มาจากเว้าก็เว้าบ่อยากเว้าก็บ่เว้าเลยพี่น้องเออแม่นว่าเว้าบ่เป็นนะ ตั้งบ่อยากเว้า คันเว้านี่เป็น
ข่อยมันขี้คร้านเว้า
ขี้คร้านเว้าเป็นคนขี้คร้านเว้าบ่อยากนับ1 ถึง 10ก็นับผู้เดียวคน1 2 3นับได้พี่น้อง ฮอด10เวลาเพิ่นเล่นผู้เดียวเพิ่นนะเฮาพังนะ
คนขี้คร้านเว้า
คนขี้คร้านเว้ามันเว้าบ่เป็นเป็นแต่ข้อยบ่อยากเว้าซั่นซะ มักซุมเจ้ามาจุกจิกจุกจิกข่อยไม่เว้ายามใดข่อยก็เว้าข่อยบ่เว้าคือข่อยบ่เว้า เว้าหลายๆคำอยู่ บางเทื่อจะเอิ้นแม่ก็เอิ้น
บ่ได้เอิ้นเถื่อน
เพิ่นนึงเพิ่นไม่เอิ้นเพิ่นนึงนะแม่เพิ่นนึง เขาเอิ้นแม่ได้เนาะ แต่พอจะมาได้ยินได้ยินจักเทื่อ เอิ้นแม่ได้ยินสองเทื่อ
มุม มุม เอาจะให้เฮ็ดได้ไหนแหละ มันจะพามือใส่ตัว
อยากไป อยากให้เฮ็ดอะไรให้พาไปอยากขี่รถ แนวคิดสิมีนะ อยากขี่รถอยากไป ไม่เห็นหยัง
ไปแจ
ไปเจ๊รถ ไปเจ๊รถเคยเห็น คือว่านี่ นี่นี่ นี่นี่นะเคยเห็นนะ เออนี่นี่เลี้ยวมาบัดนี้ บ่ข้างในเลี้ยวข้างใน เอ้ยเคยเห็นอยู่พี่อยู่พี่มื้อเช้านี่เก็บไปใส่ไหนนี่นี่มันมองหุงข้าว มื้อเช้านี่ เบิ่งคักๆพอลูกดังไผ่หนึ่งข้าวนะเคยเห็นมันมองหุงข้าว คือพ่อเลย เออนั่นแหละ
ไปไปขึ้นรถขึ้นรถ ไปขึ้น ไปขึ้น ใส่กบใส่กบใส่กบ
เบิ่งด้วยฮะเบิ่งให้แม่ด้วยนั่งลุง ให้แปดก็พอ
หก
จังหน่อยเดี๋ยวเปล่า เป็นบางเขิงนะคะ
เซ็งยังเมื่อวาน
เสียงภาษาลาว
มื้อนี้เด้
มื้อนี้เสียง นัก อ่ะ เมื่อวานนี้เสียงนักอ่านมื้อนี้เสียงวรรณกร
ตั้งใจเรียนหน่อยเด้อเรียนหนังสือเด้อ ไปเล่นไปหัวเด้อ
เขาโรงเรียนเนี่ยเวลาเพิ่นสิสอนวิชานั่นวิชานี้ตอนเลิกเรียนน่ะ คันตัวเองยังบ่ทันแล้วน่ะ ต้องนั่งอยู่ในโต๊ะ
ท่องไว้
เรียนห้อง มันแม่นสิเห็นเขาออกเล่นแล่นออกไปเล่นเขา บ่ได้คันการเรียนจะอ่อน จะต้องนั่งอยู่ห่างจะต้องเฮ็ด
อ่อนเลขลุงอ่อนเลข
บ่ต้องออกเล่นถ้าแม่เรียนตะกี้นะแม่บ่เล่นได้คันแม่ยังอ่อนแม่บ่เล่นได้แม่ตั้งใจเบิ่งเวลาครูสอน เขียนให้มันแล้วเลขก็ต้องเฮ็ดมันแล้วซะก่อนให้จังไป เป็นเลขแบบใดแล้วไปเลอเบิ่งว่ามันถูกบ่เป็นอยู่บ่ไปเลอเลข แม่ครูสอนบ่ไปเลอเลขแบบใด
มันยังไปเลยเลข
เอ้าเฮาเฮ็ดเลขเลขบ้างหรือเลขอิหยังก็อย่าเฮาไปเลอเบิ่งมันจังสิฮู้จักว่ามันถูกมันตรงกับของครูเฮ็ดบ่ มันตรงแล้วคือถูก แต่ก็เรียนตะกี้
เขาเฮ็ดตัวเขาหมายถึงเฮ็ดตัวอย่างบ่
เฮ็ดตัวอย่าง เฮ็ดออกมาแล้วเฮาไปเลอเบิ่งบัดนี้ มันออกตรงกับตัวเลขคนบอก มันถูกคือของครูเฮ็ดแล้วมันถูก
ไปเลย
เขาเอิ้นไปเลยเลย
อยากไปนี่อยากไปอยากไปแฮง ฮ้อนเหือย่อยสะๆอยู่นี่
เขาเรียนตะกี้เนี่ยเขาเอาเรียกโจทย์ เอาเรียกโจทย์
ฮู้อยู่บ่เลขโจทย์นะอีนุ่งป.4 นะ
อืม
ฮู้บ่
บททองเนี่ย เอ้ย บ่ค่าเลยนะบททอง
แน่ๆมันง่ายเราละล่ะ
แต้มรูปก็บ่เป็นข่อย
เราละล่ะมันง่ายแม่เอ้ย
แต้มรูปเนี่ยก็บ่เป็นนะแต้มรูปนะ คันสิแต้มรูปให้อ้ายเฮ็ดให้ <laughs> ไปเซ็งได้ที่หนึ่งอยากให้อ้ายเฮ็ดเป็นตัวเองเฮ็ด <laughs> คอย แต้มรูปอ่อนเล่นนั่งลุงเนี่ยเก่งแต้มรูป
อีหยังนี่
ว่าเก่ง
คือบ่มีหยังเลยกระเป๋า
บ่มีหยังปึ้งเซ็งเรากูบ่ได้หายถึงไปเลย ปึ้มมันหนึ่ง
ดีแล้วซื้อจังหลายกระโดดมันหนัก โอเคยัง
เซ็ง
เอาเอา
ไปแห้ง
อ่ะคลิปนี้กับแม่มอล่าเด้อพี่น้องเด้อ โอเคบาย